สวัสดีค่ะ แม่บีประกันภัยครบวงจรนะคะ เปิดร้านแล้วค่ะ วันนี้มีลูกค้าทักมาแต่เช้านะคะ ให้เทียบเบี้ยประกันชั้นหนึ่ง รถกระบะแคปวีโก้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คเบี้ยให้ลูกค้าก่อนนะคะ มาดูขั้นตอนการเช็คเบี้ยกันค่ะ
เคสนี้ลูกค้าทักมาตั้งแต่ 7:30 นะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือเรานะคะ ส่งเอกสารที่จะเช็คเบี้ยได้แก่สำเนาคู่มือรถยนต์ของลูกค้านะคะ และกรมธรรม์ฉบับเดิมของลูกค้า ส่งเข้าไปในโทรศัพท์มือถือเราค่ะ และเราก็พิมพ์แจ้งเข้าไปให้น้องสาขาเทียบเบี้ยให้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการประกันชั้นไหนป.1 ป.2 ป.3 นะคะ ระบุบริษัทที่ลูกค้าต้องการหรือจะเทียบหลายๆบริษัทก็ได้นะคะ ปกติจะเทียบให้อยู่ประมาณ 4 บริษัทค่ะ แล้วน้องสาขาก็จะส่งตารางเทียบมาให้เราแบบนี้นะคะ ในตารางก็จะเปรียบเทียบราคาแต่ละบริษัทนะคะ แล้วก็ระบุส่วนต่างราคา ของลูกค้าปกติและราคาสมาชิกนะคะ
เช็คเบี้ยประกันง่ายๆนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือ ใช้เวลาไม่ถึง 15 นาทีนะคะ เราก็จะได้ตารางเทียบเบี้ยส่งให้กับลูกค้าเรานะคะ เราก็รอแค่ลูกค้าเลือกว่าจะใช้บริษัทอะไรนะคะ รอสลิปโอนเงินส่งเข้าบริษัทรับความคุ้มครองได้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ
อยากเป็นนายหน้าออนไลน์นะคะ หารายได้เสริมทำที่บ้านก็ได้ หรือทำควบคู่กับงานประจำก็ได้นะคะ สนใจทักมาคุยได้ค่ะ แม่บีประกันภัยครบวงจรนะคะ